ถนนโบราณเนาะ
โบราณครับ ตอนนี้กำลังจะมาสำรวจ
เราเจอถนนเก่ายาวมากเลย แล้วก็มีเศษหม้อไหโบราณอยู่ในนี้ เหมือนฟอสซิลเลยอะเต็มไปหมดเลยอะ มีหม้อ มีเครื่องปั้นดินเผาเก่าๆ ฝังอยู่ใต้ดิน
ที่จริงมันต้องเป็นชั้นนะอย่างที่พี่รักว่า
มันเป็นชั้น มันมีอิฐอยู่3ชั้น ชั้นหนึ่งอิฐเก่าสุดๆกับชั้นหนึ่งอิฐเริ่มมันคนละยุค ลองหยิบมาก้อนเลย
หมายถึงว่าอิฐมันไม่ได้ว่าปูติดกันนี้นะ
คนละชั้นมันเป็นถนนไง ตรงนี้ยังดูสมบูรณ์สุดๆ คือจริงๆมันมีอะค่ะ แต่เขาขุดไปทำถมดินเฉยเลยอะ แล้วเรามองไปเราจะเห็นอิฐทั้งเส้นเลยอะ นี่คือเส้นตรงจุดที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วมั้ง ทั้งหมดข้างใต้นี้เป็นอิฐหมดเลยค่ะ ดูดิ
ที่จริงต้องเอาตัวเนี้ยไปเทียบกับใน Google นะที่เราดูกันนะว่าแนวมันตรงกันหรือเปล่า
ตรงค่ะเมื่อวานดูแล้ว
ไอ้นี่คือขอบถนนหรือว่าตรงกลางของถนนถูกขุดไปแล้วอะ
กลางถนนนี่คือถนน
ฮะ
ถนนอยู่ช่วงประมาณเนี้ย ตรงไปตรงนู้นตรงไปที่เนี่ยนันทิฐานไปดูนู่น ตรงไปที่เนินที่พี่ฐานที่ตก
แสด
มันเป็นถนนที่มาจากแม่น้ำแล้วก็เคลื่อนขบวนผสมไปที่นี่
งว่าสวนบัวนี่ก็ขุดมานานพอควร
ไม่นานนะคะ 3-4 ปีเนี้ย
แสดงว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้ไม่ใช่ขอบมันก็แสดงว่าตรงนี้เคยเป็นอิฐอยู่ด้วยเนี่ย
น่าจะราวๆ ตรงนั้นนะตรงกลางถึงตรงนี้นี่น่าจะเป็นใกล้ มีตรงนี้ด้วยเนี่ย
คือเขาก็น่าจะเอาอิฐออกไปเยอะไม่งั้นอะ
ถมอยู่ข้างใต้เต็มนี้เลย ซึ่งจริงๆเราควรจะรักษาเหลืออีกนิดนึงก็ยังดีอ่ะนึกออกปะ
ต้องตีคืนนะพี่
ถูกไหมนี่คือโบราณสถานเลยอ่ะก็ เราพบอิฐมากมายแต่ วัดเขากำลังทำลาย ขุดดินถมที่ ที่น่าจะรักษาไว้ จากที่เขาขุดแต่ก็ช่วยให้เราเห็นนะ จากที่ลงมานี่ก็ประมาณเมตรกว่าถึงจะเจอ ตัวถนนดินข้างใต้นี้